นิทานเรื่อง นกยูงผู้หวงขนนกแสนงาม ในป่าลึกอันสงบเงียบ มีนกยูงตัวหนึ่ง ชื่อว่าไพลิน ไพลินมีขนหางที่งดงามที่สุดในป่า สีสันของมันส่องประกายเมื่อโดนแสงแดด ทำให้สัตว์ทุกตัวในป่าต่างชื่นชมไพลิน ไม่มีใครในป่าที่งดงามเท่าฉัน ไพลินพูดกับตัวเองขณะเดินอวดขนหางไปทั่ว แต่ความงดงามทำให้ไพลินกลายเป็นนกที่หยิ่งและหวงแหนขนของตัวเองมาก วันหนึ่งขณะที่ไพลินกำลังพักอยู่ใต้ต้นไม้ นกกระจอกชื่อจิ๊บบินเข้ามาขอขนนกไพลินเพื่อไปซ่อมรังที่พังเพราะลมพายุ ฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องขนของฉัน ไปหาของอย่างอื่นเถอะ ไพลินตอบด้วยเสียงแข็ง จิ๊บกลับไปด้วยความผิดหวัง หลายวันต่อมา ฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมป่า ไพลินพยายามหาที่หลบฝน แต่ขนหางอันสวยงามกลับหนักและทำให้เขาเคลื่อนไหวช้า ไพลินจึงติดอยู่กลางพายุลมแรงจนขนหางของเขาหักและหลุดร่วง เมื่อฝนหยุด ไพลินรู้สึกเสียใจและหมดความมั่นใจในตัวเอง เพราะขนหางที่เคยงดงามไม่มีอีกต่อไป วันหนึ่ง จิ๊บบินกลับมาและพูดว่า อย่าเสียใจไปเลยไพลิน ขนของเธออาจไม่สวยเหมือนเดิม แต่สิ่งสำคัญคือเธอยังมีชีวิตและยังช่วยเพื่อนในป่าได้ ไพลินตระหนักได้ว่าความงดงามไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เขามีคุณค่า เขาเริ่มช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นในป่า เช่น ช่วยหาที่หลบภัย และแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับพายุ ไม่นานขนหางของไพลินก็เริ่มงอกใหม่ แต่คราวนี้เขาไม่ได้ยึดติดกับมันอีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าความงามภายนอกไม่สำคัญเท่ากับความดีในใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามภายนอกอาจเปราะบาง แต่ความดีในใจและการช่วยเหลือผู้อื่น คือสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าอย่างแท้จริง นิทานเรื่องจระเข้กับนกน้อยผู้กล้าหาญ กาลครั้งหนึ่งในแม่น้ำกว้างใหญ่ มีจระเข้ตัวใหญ่ชื่อขุนเขี้ยว มันเป็นจระเข้ที่ดุร้ายและชอบใช้กำลังเพื่อเอาชนะสัตว์อื่นๆ ขุนเขี้ยวมักจะข่มขู่สัตว์ตัวเล็กที่มาดื่มน้ำริมแม่น้ำจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่ง นกน้อยตัวจิ๋วบินผ่านแม่น้ำและเห็นขุนเขี้ยวนอนอ้าปากกว้างบนตลิ่ง นกน้อยรู้ทันทีว่าขุนเขี้ยวกำลังรอเหยื่อที่จะไม่ระวังตัว นกน้อยจึงบินลงมาเกาะบนหัวขุนเขี้ยวด้วยความกล้าหาญ เจ้าจระเข้ ทำไมเจ้าต้องทำตัวน่ากลัวแบบนี้นะ เจ้าตัวใหญ่โตและแข็งแรงอยู่แล้ว ทำไมไม่ใช้กำลังของเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแทนล่ะ นกน้อยพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขุนเขี้ยวหัวเราะเสียงดัง เจ้าตัวนิดเดียวกล้าดีอย่างไรมาสอนข้า ข้าเกิดมาเป็นนักล่า และข้าชอบทำในสิ่งที่ข้าถนัด นกน้อยไม่ยอมแพ้ มันจึงพูดต่อว่า แต่การเป็นนักล่าตลอดไปจะทำให้เจ้าโดดเดี่ยว สัตว์อื่นๆจะกลัวเจ้าและไม่อยากอยู่ใกล้ ถ้าเจ้าเปลี่ยนวิถีชีวิต เจ้าจะมีเพื่อนมากมาย และอาจจะมีความสุขกว่าที่เจ้าเคยเป็นนะ คำพูดของนกน้อยทำให้ขุนเขี้ยวเริ่มคิด แม้มันจะยังไม่เปลี่ยนทันที แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นกตัวเล็กๆนั้นพูดความจริงหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้น ฝนตกหนักทำให้แม่น้ำล้นตลิ่ง และน้ำพัดพาไข่ของนกหลายตัวให้ลอยไปตามกระแสน้ำ นกน้อยรีบบินหาขุนเขี้ยวและขอความช่วยเหลือ ขุนเขี้ยวขุนเขี้ยว ช่วยเก็บไข่พวกนั้นไว้ในปากของเจ้า เพื่อช่วยลูกนกได้ไหม ขุนเขี้ยวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ยอมทำตามที่นกน้อยขอ มันอ้าปากกว้าง และใช้ปากของมันช่วยเก็บไข่นก ไม่ให้ไข่นกแตก เมื่อฝนหยุดตก สัตว์ตัวอื่นๆต่างพากันชื่นชมในความดีของขุนเขี้ยว ตั้งแต่นั้นมา ขุนเขี้ยวกลายเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคน และเลิกใช้กำลังเพื่อทำร้ายผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าทำให้เราได้รับมิตรภาพและความสุขที่แท้จริง นิทานเรื่องจิงโจ้จอมกระโดดกับป่ามหัศจรรย์ ณ ทุ่งหญ้ากว้างไกลในออสเตรเลีย มีจิงโจ้น้อยชื่อว่าจัมเปอร์ จิงโจ้ตัวเล็กที่รักการกระโดดเป็นชีวิตจิตใจ จัมเปอร์มีพลังขาที่แข็งแกร่งและสามารถกระโดดได้สูงกว่าจิงโจ้ตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่ฝึกกระโดดอยู่ใต้ต้นไม้ จัมเปอร์สังเกตเห็นเงาแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ นั่นอะไรนะ่ะ จัมเปอร์ถามตัวเองด้วยความสงสัย จัมเปอร์กระโดดเข้าไปใกล้และพบกับกระต่ายป่าตัวหนึ่ง ชื่อว่าแซม แซมเล่าให้จัมเปอร์ฟังว่า ในป่าแห่งนี้มีต้นไม้มหัศจรรย์ที่สามารถทำให้สัตว์พูดคุยกันได้ และมอบพลังพิเศษให้กับผู้ที่ไปถึงมันด้วยนะ ว้าว ฉันอยากเห็นต้นไม้ต้นนั้นแล้ว จัมเปอร์พูดด้วยตาวาว แต่เส้นทางไปยังต้นไม้มหัศจรรย์เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งลำธารที่เชี่ยวกราก โขดหินสูงชัน และถ้ำที่มืดมิด จัมเปอร์ไม่ยอมแพ้ เขากระโดดข้ามลำธาร ฝึกใช้ความเร็วและความคล่องตัวเพื่อปีนโขดหิน และใช้หางช่วยพยุงตัวในถ้ำมืด จนในที่สุด เขาก็พบต้นไม้มหัศจรรย์ที่เปล่งแสงสีทองอยู่กลางป่า เมื่อจัมเปอร์แตะต้นไม้ ใบไม้ก็ปลิวไสวเหมือนเสียงพูด เจ้าจิงโจ้น้อย หัวใจกล้า จากนี้ไปเจ้าจะสามารถช่วยเหลือสัตว์อื่นๆ ด้วยพลังการกระโดดของเจ้า หลังจากนั้นจัมเปอร์ใช้พลังของเขาช่วยเหลือสัตว์ในป่า ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดช่วยลูกนกตกจากรัง หรือเก็บผลไม้บนต้นไม้สูงให้เพื่อนๆ ทุกตัวในป่าต่างรักและชื่นชมจัมเปอร์ จัมเปอร์ได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่การสามารถในการกระโดด แต่เป็นหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและความเสียสละช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุข นิทานเรื่อง แกะกับดวงดาว ในทุ่งหญ้ากว้าง มีฝูงแกะที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หนึ่งในนั้นคือลูน่า ที่ชอบแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน คืนหนึ่ง ลูน่าสังเกตว่าดวงดาวบนฟ้าหายไปดวงหนึ่ง มันรู้สึกกังวลและอยากช่วยตามหาดาวที่หายไป ลูน่าจึงตัดสินใจเดินทางออกจากฝูง ลูน่าเดินไปยังป่าลึก ที่นั่นมันพบกับหมาป่าสีเทาที่น่าเกรงขาม เจ้าเป็นแกะแต่ทำไมมาคนเดียว หมาป่าถาม ฉันกำลังตามหาดาวที่หายไป ลูน่าตอบด้วยความกล้าหาญ หมาป่าหัวเราะเยาะเบาๆ <laughs> เจ้ากล้าหาญนัก ลองไปถามนกกาเถอะ มันเห็นฟ้าทั้งวัน ลูน่าเดินทางต่อไปจนเจอนกกาตัวหนึ่ง เจ้าต้องไปยังหุบเขาเงา ที่นั่นอาจมีคำตอบ นกกาบอก เมื่อมาถึงหุบเขา ลูน่าพบแสงเล็กๆ ที่ส่องประกายอยู่ในถ้ำ มันเดินเข้าไปและพบว่า ดวงดาวที่หายไปกำลังซ่อนตัว ทำไมเจ้าถึงซ่อนตัว ลูน่าถาม เพราะข้าเหนื่อยที่จะส่องแสง ดาวตอบด้วยเสียงเศร้า ลูน่ายิ้มแล้วพูดว่า แม้เจ้าจะเหนื่อย แต่เจ้ามีความหมายต่อทุกคนบนฟ้า การส่องแสงของเจ้าให้กำลังใจเหล่าแกะอย่างข้า และสร้างความหวังให้คนอื่นๆ ด้วยคำพูดของลูน่า ดวงดาวรู้สึกมีกำลังใจ มันลอยกลับขึ้นไปบนฟ้า และท้องฟ้าก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ลูน่ากลับมาที่ฝูงแกะ พร้อมกับรู้ว่า แม้จะตัวเล็ก แต่ความกล้าหาญและความหวังสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใหญ่ๆได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและคำพูดให้กำลังใจเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ นิทานเรื่องซิลปลาดาวผู้กล้า ในท้องทะเลลึกมีน้ำใสและปะการังสีสดใส เป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์ทะเลมากมาย มีปลาดาวตัวหนึ่งชื่อว่าซิล ซิลเป็นปลาดาวตัวเล็กที่มีสีฟ้าสดใส และขามากถึง5ขา แต่เขามักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนสัตว์ทะเลอื่นๆ เพราะว่ามีฟันแหลมคมเหมือนปลา และไม่สามารถว่ายน้ำได้เร็วเหมือนปลาหมึก ซิลจึงรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรได้มากนัก วันหนึ่ง ท่ามกลางปะการัง ซิลได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากฝูงปลาเล็กๆ ที่ติดอยู่ในตาข่ายพลาสติกที่ถูกทิ้งลงมาจากเรือที่แล่นผ่าน พวกมันพยายามจะหลุดออก แต่ตาข่ายนั้นพันกันแน่น ซิลรู้สึกห่วงใย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยพวกมันได้อย่างไร เพราะเขาคือปลาดาวตัวเล็กๆ ไม่มีฟันหรือขาที่สามารถตัดตาข่ายได้ แต่แล้วซิลก็คิดขึ้นได้ว่า แม้ฉันจะไม่มีอาวุธเหมือนสัตว์อื่น แต่ฉันก็สามารถใช้สิ่งที่ฉันมีได้นี่นา ด้วยความกล้าหาญ ซิลตัดสินใจใช้แขนทั้งห้าของเขาดึงตาข่ายที่พันกันออกทีละเส้น แม้ว่าจะใช้เวลานาน แต่ซิลก็ไม่ยอมแพ้ ระหว่างที่ซิลช่วยเหลือ ฝูงปลาตัวเล็กๆก็ให้กำลังใจ และขอบคุณซิลที่ไม่ทิ้งพวกเขา ในที่สุด ซิลก็สามารถแกะตาข่ายออกจนปลาหลุดออกมาได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะซิล ถ้าไม่ได้เธอ เราคงติดอยู่ในตาข่ายนี้อีกนานเลย หนึ่งในปลาตัวเล็กๆพูดด้วยความดีใจ ซิลยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราต้องช่วยเหลือกันในยามที่เพื่อนๆต้องการ จากวันนั้นซิลกลายเป็นที่รักของทุกคนในท้องทะเล เขาสอนให้เพื่อนๆทุกตัวรู้ว่า แม้จะเป็นเพียงตัวเล็กและดูไม่แข็งแกร่ง แต่ถ้าเราใช้สิ่งที่เรามีอย่างดีที่สุด ก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ นิทานเรื่อง พีน่าเพนกวินผู้สร้างสะพานน้ำแข็ง ที่ขั้วโลกใต้มีฝูงเพนกวินอาศัยอยู่บนเกาะน้ำแข็งกลางทะเล พีน่าเพนกวินตัวเล็กที่สุดในฝูง มักชอบมองไปยังเกาะน้ำแข็งอีกฝั่งที่อยู่ไกลออกไป ที่น้ำทะเลมีอาหารและที่อาศัยที่อบอุ่น แต่ปัญหาคือน้ำทะเลที่เย็นจัดและกระแสน้ำเชี่ยวกราก ทำให้ไม่มีใครกล้าข้ามไป วันหนึ่งพีน่าคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราช่วยกันสร้างสะพานน้ำแข็ง เราก็จะข้ามไปได้ แต่เพนกวินตัวอื่นๆ กลับหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเป็นแค่เพนกวินตัวเล็กๆ จะสร้างสะพานได้อย่างไรกัน แม้จะถูกดูถูก พีน่าก็ไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มเก็บก้อนน้ำแข็งเล็กๆ และเรียงต่อกันริมฝั่ง แม้มันจะดูเหมือนเด็กเล่น แต่นกนางนวลที่บินผ่านเห็นความตั้งใจของพีน่า จึงบินไปบอกซิล สัตว์ทะเลตัวกลมๆ และนกเพนกวินตัวอื่นๆ ถ้าเราช่วยกัน สะพานนี้ก็จะสำเร็จได้ ซิลพูดอย่างมั่นใจ เมื่อสัตว์อื่นๆ เห็นความตั้งใจของพีน่า พวกเขาก็เริ่มลงมือช่วยกัน เพนกวินช่วยผลักก้อนน้ำแข็ง ส่วนซิลใช้ครีบช่วยเรียงน้ำแข็ง นกนางนวลบินนำทางจนสะพานน้ำแข็งเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ในที่สุด สะพานก็ต่อสำเร็จ ฝูงเพนกวินสามารถเดินข้ามไปยังเกาะที่เต็มไปด้วยอาหารและที่พักอันอบอุ่นได้สำเร็จ ทุกตัวต่างขอบคุณพีน่า และเรียนรู้ว่า แม้เราจะตัวเล็ก แต่ถ้ามีความตั้งใจและช่วยเหลือกัน เราก็จะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ตัวเล็ก แต่ถ้าร่วมมือกันและไม่ยอมแพ้ ก็จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ นิทานเรื่อง จิ้งหรีดกับนกแก้วผู้ไม่ยอมฟัง ในป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีจิ้งหรีดตัวเล็ก ชื่อว่าจิ๊บ อาศัยอยู่ในโพรงดิน จิ๊บเป็นสัตว์ที่ชอบฟังเสียงธรรมชาติ และเตือนเพื่อนๆ เมื่อมีภัยใกล้เข้ามา ด้วยความที่จิ๊บตัวเล็ก เสียงเตือนของมันจึงไม่ค่อยมีใครฟังนัก วันหนึ่ง นกแก้วสีสันสดใส ชื่อเจ้ย บินลงมาหาอาหารใกล้โพรงของจิ๊บ เจ้ยเป็นนกที่ชอบพูดและเลียนเสียง แต่ไม่ค่อยสนใจฟังใคร เฮ้ยจิ๊บ ทำไมเธอไม่ออกมาชมความสวยงามของป่าเหมือนฉันล่ะ เจ้ยถามอย่างร่าเริง จิ๊บตอบไปว่า ขอบคุณนะเจ้ย แต่ฉันต้องเฝ้าฟังเสียงรอบตัว เพราะบางครั้งป่าที่เงียบสงบก็อาจซ่อนภัยร้ายเอาไว้ เจ้ยหัวเราะ ฮ่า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 เธอกังวลมากเกินไปนะ โลกนี้มันกว้างใหญ่ เธอควรสนุกกับมันสิ ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน เสียงลมก็แปลกประหลาดดังมา จิ๊บหยุดพูดทันทีและเงี่ยหูฟัง มันรีบเตือนเจ้ยว่ารีบบินขึ้นไปบนต้นไม้สูงเถอะ ฉันได้ยินเสียงงูเลื้อยมาทางนี้ แต่เจ้ยไม่สนใจ เธอยังคงคิดไปเอง ฉันไม่เห็นอะไรเลย ถ้างูมา ฉันก็จะบินหนีได้ ทันใดนั้น งูตัวใหญ่ก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เจ้ยตกใจและพยายามบินหนี แต่เพราะมันอยู่ใกล้เกินไป งูจึงพุ่งเข้าใส่ด้วยความรวดเร็ว จิ๊บรีบกระโดดไปร้องเสียงดังใกล้ๆ งูจึงตกใจ งูหันมาไล่จิ๊บแทน ทำให้เจ้ยมีโอกาสบินหนีไป เมื่อทุกอย่างสงบลง เจ้ยกลับมาหาจิ๊บและพูดด้วยความละอาย ขอบคุณมากนะจิ๊บ ฉันเกือบต้องเสียชีวิต เพราะความดื้อของตัวเองแล้ว จิ๊บตอบว่า การฟังเสียงเล็กๆรอบตัวอาจช่วยชีวิตได้ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อย เพราะมันอาจสำคัญกว่าที่เธอคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามองข้ามคำเตือนที่ดูเล็กน้อย เพราะบางครั้งมันอาจช่วยให้เรารอดพ้นจากอันตรายได้ นิทานเรื่องแมวน้ำกับไอเดียมหัศจรรย์ ในทะเลเย็นที่มีน้ำใสและคลื่นที่เบาๆล้อไปกับลม มีแมวน้ำตัวหนึ่งชื่อนิน นินเป็นแมวน้ำที่มีขนสีเทานุ่มและขาสั้น ที่ใช้ว่ายน้ำได้อย่างว่องไว แต่นอกจากความสามารถในการว่ายน้ำแล้ว สิ่งที่ทำให้นินพิเศษกว่าตัวอื่นๆ นั่นก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขามักจะคิดไอเดียใหม่ๆ ที่ทำให้เพื่อนๆในทะเลตื่นเต้นเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่นินกำลังว่ายน้ำเล่นใกล้กับหิน เขาก็สังเกตเห็นปลาฉลามกำลังว่ายน้ำผ่านไปด้วยความเร็ว ฉลามดูเร็วและคล่องตัวอย่างน่าทึ่ง นินมองตามแล้วคิดว่า ถ้าฉันสามารถทำให้เพื่อนๆในทะเลว่ายน้ำได้เร็ว เหมือนพวกฉลามพวกนี้ล่ะ จะทำได้ไหม นินเริ่มตั้งคำถามและคิดอยู่ในใจ เราเป็นสัตว์ทะเลที่ว่ายน้ำได้เก่ง แต่บางครั้งก็ช้าไปหน่อยในการหลบหลีก หรือเล่นสนุกกับเพื่อนๆ ถ้าเราได้ความเร็วเหมือนฉลาม จะช่วยให้เราได้ทำกิจกรรมทะเลได้มากขึ้น เขาเริ่มคิดอย่างจริงจัง และเริ่มทดลองทำสิ่งใหม่ๆ นินนำหินและวัสดุธรรมชาติจากชายฝั่งมาสร้างอุปกรณ์เล็กๆ ที่คล้ายกับครีบเสริมสำหรับการว่ายน้ำ เขาทดลองใช้มันบ่อยๆ จนเขาสามารถทำครีบที่ช่วยให้เขาว่ายน้ำได้เร็วขึ้น อย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าจะไม่เหมือนฉลามที่มีครีบตามธรรมชาติ แต่เขาก็รู้สึกว่าครีบของเขาช่วยให้เขาว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวขึ้น ด้วยความดีใจ นินรีบไปหาเพื่อนๆในทะเล เช่นปลาหมึกและเต่าทะเล และบอกพวกเขาถึงไอเดียใหม่ที่เขาคิดได้ ลองใช้ครีบนี้ดูสิ มันจะทำให้เธอว่ายน้ำได้เร็วขึ้น นินพูดพร้อมยิ้ม ปลาหมึกและเต่าทะเลต่างก็สนใจ และตัดสินใจลองใช้ครีบของนิน ทุกตัวต่างพบว่ามันช่วยพวกเขาว่ายน้ำได้เร็วขึ้น และสนุกไปกับการแข่งในทะเล เมื่อปลาหมึกว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ก็สามารถหลบหลีกอุปสรรคได้ดีขึ้น ส่วนเต่าทะเลที่เคยช้าก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกตัวรู้สึกตื่นเต้นมาก แม้กระทั่งฝูงปลาและปลาหมึกตัวเล็กๆ ก็เริ่มอยากลองใช้ครีบนี้บ้าง ทุกตัวในทะเลต่างก็ตื่นเต้นและชื่นชมไอเดียของนิน แต่นินก็เริ่มคิดต่อไปว่า ถ้าเราสามารถสร้างครีบแบบนี้ให้กับทุกๆตัวในทะเลได้ จะดีไหมนะ เขารู้ว่าแต่ละชนิดของสัตว์ทะเลมีความต้องการที่แตกต่างกัน ดังนั้นเขาจึงเริ่มทำครีบที่เหมาะสมกับแต่ละตัว เช่น ครีบที่ช่วยให้เต่าทะเลว่ายน้ำได้เร็วขึ้น หรือครีบที่มีขนาดเล็กและเหมาะสมกับปลาตัวเล็กๆ และแม้แต่ครีบที่เหมาะสมกับปลาหมึกก็ช่วยให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ซิลยังคงทดลองและพัฒนาครีบเหล่านี้จนสำเร็จ และแบ่งปันให้กับสัตว์ทะเลทุกชนิด ในที่สุดทุกตัวในทะเลก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และมีความสุขมากขึ้น พวกเขาสนุกกับการว่ายน้ำและแข่งกันในทะเลอย่างเต็มที่ ขอบคุณมากนะนิน ไอเดียของเธอทำให้เราสามารถสนุกกับการว่ายน้ำได้มากขึ้นจริงๆ ปลาหมึกทุกตัวเห็นด้วย ใช่ค่ะ ตอนนี้เราว่ายน้ำได้เร็วมาก เต่าทะเลพูดเสริม สัตว์ในทะเลต่างรู้สึกขอบคุณนินที่ให้ไอเดียดีๆ และช่วยให้ชีวิตในทะเลสนุกสนานมากขึ้น นินสอนให้ทุกคนรู้ว่าการคิดไอเดียใหม่ๆ และการแบ่งปันสิ่งดีๆกับเพื่อนๆ สามารถทำให้ทุกคนในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขได้